One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Happy Example นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Ranger ตัวเก่านะครับ ยัตเตอร์แมน2 นะครับ เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับตัวนี้ เกียร์ก็ไม้กวาดทางช้างเผือกนะครับ รองเท้าปีกเมฆนะครับลดแร่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ช่องสุดท้ายก็เป็นกระเป๋านะครับ นี่ครับ เกียร์เป็นเกียร์ฟรีทั้ง 3 เลยนะครับ มาดูกันที่ skill นะครับ skill ที่ 1 นะครับ ออกจู่โจมนะครับ ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย 3,400% ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู 50% นะครับ โอ้โห skill นี้ทะลุอมตะด้วยนะครับ มี skill ที่ 2 นะครับ เพิ่มพลังโจมตี 250% นะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี เพิ่มอัตราความแม่นยำ 24% นะครับ skill ถือว่าใช้ได้นะครับ พลังโจมตีนะครับ 608,000 นะครับ พลังชีวิต 2,300,000 นะครับ ต่อไปมาดูที่ระยะยืนกันนะครับ ระยะยืน 280 นะครับ ความเร็วในการโจมตี 127 นะครับ ระยะเวลาการปล่อย Ranger นะครับ 9 วิแร่ธาตุเดิม 1,340 นะครับ เดี๋ยวจะลองไปตะลุย stage ปกติก่อนนะครับ ไปที่ด่าน 396 นะครับ มาดูกันสิว่ายังปัจจุบันยังใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ โอ้โห ปัจจุบันก็ buff ห่างป้อมแล้วนะครับ นี่ครับ skill ที่ 1 โอ้โห เลือดบอสลดนิดเดียวครับ โดนเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห skill ถือว่า กระจ้อยร่อยเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวไปดูใน PVP กันดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่เพชร2นะครับ นี่ครับ มาดูคู่ต่อสู้ ทีมแรกของเรานะครับ ยัตเตอร์แมน2เป็นธาตุน้ำนะครับ เราจะมาจัดการธาตุไฟนะครับ โดยทีมนี้มีธาตุไฟ3ตัวนะครับ ไปลุยกันเลยครับ โอ้มาถึงก็แช่เลยครับบอท ก็ยังอยู่นะครับดูครับยัตเตอร์แมน2แต่เป็นถือว่าเป็นตัวที่ตายง่ายนะครับ เพราะว่าสายไหวพริบตายง่ายอยู่แล้วนะครับ ทั้งสายทั้งธาตุน้ำก็ตายง่ายอยู่นะครับ นี่ครับก็ยังยืนอยู่นะครับยืนประมาณ บาร์บีคิวนะครับ ประมาณบาร์บีคิวประมาณตัวตลกนะครับดูครับ ระยะยืนของ ยัตเตอร์แมน2ครับ ทีมแรกชนะได้ครับ มาดูทีมต่อไปครับ ทีมนี้มียัตเตอร์แมน1ด้วยนะครับ ทีมนี้ก็ โหเลเวล L21 นะครับ แต่ตัว Ranger ก็น่าจะสู้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูกับทีมนี้เลยนะครับ ขอเอาฟาโรไป stun หน่อยนะครับ โอ้ยออกมาโดนยิงปลิวแล้วครับ Ranger เรา นี่ครับ โอ้โหฝั่งนั้น ถือว่ามีตัวฮิวดีนะครับ มีเคโรโล มีดูริยางครับ ดูครับ จับคู่กัน ฮิวเลือดยิกๆเลยครับ ดูครับ ถ้ายื้อนานๆทีมเราเสียเปรียบแน่นอนนะครับ ขอยัดป้อมก่อนเลยครับ โอ้โหติดเคโรโลครับ สวยแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เกมพลิกเลยครับ กะว่าจะยัดป้อมคู่ต่อสู้ครับ ดูครับ อัดไม่ได้ครับ คู่ต่อสู้ออกมาเยอะมากครับ ส่วนของเราออกมาตายอย่างเดียวครับดู แบบนี้ความซวยมาเยือนครับ แบบนี้เจ๊งเลยครับ โอ้โห ดูเจ้าเคโรโลครับ ถึกจริงๆครับ เคโรโล โอ้ย Ranger เราตายเรียบเลยครับ ดูครับ ออกมาก็ตาย ออกมาก็ตายครับ Ranger เรา โอ้โห แบบนี้ก็ ยอมรับชะตากรรมแล้วครับ แพ้ครับ โอ้โห เคโรโลถึกจริงครับ เดี๋ยวมาดูทีมสุดท้ายในวันนี้นะครับ โอ้ ทีมนี้ไม่สู้ครับ ทีมนี้ครับ ตัวบิน2ตัวครับ จัดเลยครับ ตัวบิน2ตัว นี่ครับ มาที่ทีมที่4นะครับ มีตัวกันบินนะครับ เจ้ามุนดาร์คฮีโร่แม็กของเรานะครับ มาดูซิว่าจะกันบินได้หรือเปล่าครับ โอ้โห ก็ถือว่ายัง ตายง่ายอยู่นะครับ ยัตเตอร์แมน2เนี่ย คือขนาดมี ดุริยางค์ save ชีวิตก็ยังตายนะครับ โห ตัวบินออกมาเพียบเลยครับ ต้องฆ่าก่อนครับ นี่ครับ ตัวบินก็ยังถือว่าโดนแช่โดนลง ลูกไฟก็ตายได้นะครับ ชนะได้ครับ สำหรับวันนี้ก็เอาตัวโคลัมโบเก่ามาเล่นให้ดูกันก่อนนะครับ เดือนหน้าก็โคลัมโบแล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเก็บรูบี้นะครับ เราเปิดโคลัมโบดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวเก่งๆ ส่วนใหญ่จะออกที่โคลัมโบนะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดอะไรแล้วนะครับ ก็เก็บรูบี้ยาวๆครับ รอเปิดโคลัมโบเลยดีกว่านะครับ ครับก็สำหรับนี้ก็ ลาเพื่อนไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ